ผมต้องมาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วาย สามตัวมาอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสวยๆ มาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับคูณห้าโอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊งครับครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวที่มีอัตราชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมโอ้โหสวยงามสุดๆเลยนะเอาละครับทุกคนพร้อมกันหรือยังถ้าเผื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เล่นตามสูตร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน่าเล่นน่าลุ้นน่าลองสุดๆไปเลยนะครับโอเคปะดูเกมกันเลยดีกว่าวันนี้พกทุนมาประมาณ สองพันเก้าร้อย บาทนะทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับโอ้ย แปดพันสองร้อย บาทโอ้โหสวยๆ <laughs> แจ่มครับผมเปิดหัวได้สวยมากๆทุกคน เอาเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคน โอ้ยจังหวะนี้ก็เป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ไปแล้วนะครับผมโอ้โหแจ่มจริงๆปิดไปที่ หนึ่งหมื่น กับอีกสามร้อยบาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นั่นเองคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มแมวมากๆนะครับเอาเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะทุกคนไปครับผมลุยกันเลยดีกว่าห้าร้อยบาทในจังหวะนี้ จังหวะนี้มาหนึ่งร้อยบาทเบาๆเลยครับผมคูณสองก็ไม่ไหลเฉยเลยคุณผู้ชมนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้จังหวะนี้วายมาหนึ่งตัวคูณสองมาอีกเจ็ดร้อยบาทคูณสามวายยังไงคูณสามมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทวายหนึ่งตัวมาอีก แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสวยๆหลายไม้โอ้โห สวยงามใช้ได้คุณผู้ชมเอาเรื่องจัดๆนะครับผมปิดไปที่ หนึ่งหมื่น กับอีกเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเงินรางวัลก้อนโตนั่นเองนะทุกคน โอ้ใช้ได้ครับผมใช้ได้ เราสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่แบบไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำนะทุกคนเล่นง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเราได้เข้าฟรีเกมเนี่ยมีโอกาสได้กำไรสูงมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ลุยกันต่อเลยดีกว่าจังหวะนี้วายหนึ่งตัวมาอีก สี่พันสองร้อย บาทสวยๆคูณสามมาอีกไม้คูณสามมาอีก สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท scatter หนึ่งตัวคูณห้ามาอีก ห้าพัน บาทสวยๆครับผมไหลอีกไม้โอ้โห ทุกคน แจ่มแมวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้โหมาทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นนะ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องครับผมสำหรับมาจองเวนะครับผมอ่ะแต่วันนี้เปลี่ยนไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย กับอีกห้าสิบ บาทนะทุกคนโอ้โหได้อยู่นะ ผมขยับเบทเป็น หนึ่งพัน บาทเลยแล้วกันนะทุกคนไหนๆเราก็บวกมาขนาดนี้แล้วนะครับจังหวะนี้วายหนึ่งตัวโอ้โหมาอีก แปดพันสี่ร้อย บาทสวยๆคูณสามมาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับผมคูณห้าว่ายังไงโอ้โห แจ่มแมวสุดๆคุณผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตนะครับผมที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมโอ้โหใช้ได้ขนาด ขยับเบ็ดมาแล้วก็มาเลยนะโอ้โหเอาเรื่องเกิน ลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาทคูณสองต้องมาแล้วไหมคูณสองมาอีกสองร้อยบาทนะครับคูณสามว่าไงโอ้โหสามร้อยบาทเฉย โอ้ยอะไรครับเนี่ย
五条，
จังหวะนี้สองร้อยบาทนะทุกคน
二条，
คูณสามเอ้ยคูณสองนะคุณผู้ชม หนึ่งพัน บาทคูณสามโอ้โหไม่ไหลเฉยเลยนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมลุยกันต่อ
二条，
สองร้อยบาทวายหนึ่งตัวคูณสองมาอีกสี่ร้อยบาทครับผมคูณสาม
五条，
นิดเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม ลุยกันต่อครับผมต้องมาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทวายสามตัวมาอีก สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทสวยๆมาอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับคูณห้าโอ้โห คูณห้าไม่มาคุณผู้ชม นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมปีไปที่ สองหมื่นห้าพัน กับอีกแปดร้อยบาทสวยๆครับผมสวยๆเลย แจมแมวใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห scatter มาหนึ่งตัวนะครับถ้าเผื่อเราได้ scatter สามตัวเนี่ยจะได้ฟรีเกมนะทุกคนจังหวะนี้มาอีก สองพันหกร้อย บาทคูณสามมาอีก สองหมื่นสี่พัน บาทโอ้โหคูณห้าโอ้โหไม่ไหลเลยครับผมโอ้โหมาโคตรดีโคตรเอานี่ขนาดยังไม่ได้เข้าฟรีเกมแล้วนะครับทุกคนถ้าเผื่อได้เข้าฟรีเกมเนี่ยผมบอกเลยโอ้โห ลุ้นมันน่าลุ้นกว่านี้แน่นอนจังหวะนี้ฟรีไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยครับผมโอ้โหแจ่มแมวจริงๆโอ้ยโคตรสวยโคตรสุดเลยครับผมสำหรับการเล่นในวันนี้นะทุกคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะของสล็อตมาจองเวนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นั่นเองนะทุกคนเอาละครับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับกระผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ